สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องที่เคารพทุกๆ ท่านนะคะ สวัสดีตอนเช้าเด้อจ้าพี่น้อง หลังจากส่งเด็กน้อยนักเรียนไปโรงเรียนแล้วเนาะจ้ะเนาะ เฮาก็เข้าป่าหาหน่อไม้คือเก่าพี่น้อง <laughs> ได้ช่องฟรีซมาใหม่พี่น้อง ก็เลยมาหาใส่ช่องฟรีซไว้กินยามหนาวเนาะจ้ะเนาะ ไว้กินเพื่อหมู่เพื่อพวกนำเด้พี่น้อง บ่แม่นแต่เฮือนข่อยเนาะจ้ะเนาะ ไปพี่น้องไป อย่าเว้าร่ำทำเพลงเด้อ พม่าสิมาบุกตีฐานทัพเฮา ไปเฒ่า Come on. Lock the car too. ล็อกรถนำแน่ เด็กบ้านนอกมาอยู่บางกอกตั้งหลายปี บ่มีไผมามื้อนี้ ส่องหั้นส่องนี่เด้บาดนี้ ส่อง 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 เขามาอยู่เด้นี่ มื้อวานนี่ ฮอยเขาเจ้ามาอยู่ ติโท ป่าเก่าป่าเดิมพี่น้อง ที่เก่าเวลาเดิม ฮอยอีหยังนี่ ฮอยเดียบ่นี่ โอ้ย มันดับแล้วนี่ คิดว่านะ คือบ่เห็นหยังเลยเนี่ย ทำไมไม่เห็นอะไรเลย เตะตอไม้ซ้ำ <laughs> มันสิมีบ่ล่ะพี่น้อง คือโผล่ขึ้นมาแนวนี้แนวนี้ โอ๊ย บ่แม่น ภาพลวงตา เฮาถมไว้อยู่ไสมื้อนั้นน่ะ ว่าถมหน่อน้อยๆ มันไว้ เขาเอาไปเบิดแล้วนี่ ไส โอ้ย คืออยู่เลิกแท้เด้ ฝรั่งเห็นแล้วบาดนี้ คืออยู่เลิกแท้เฒ่า ข้อยสิเข้าไปได้บ่ โอ้ย โอ้ หน่อใหญ่ตัวนี้ โอ้ย กะละมังกะโคกเคกโคกเคกอยู่ โอ้ อันขวดน้ำ โอ้ย มาลุงตุงนังแท้เด้ พี่น้อง เห็นแล้ว เห็นแล้ว นี่ เอาตัวนี้ก่อนเฒ่า ว้าย เหลือตา สับเลิกๆ สับเลิกๆ ผัวข่อยว่า หน่อแรกแหกหมาน หน่อขาวซ้ำพี่น้อง อุ้ย ฮากไผ่ ย่านมันถืกเหง้าเพิ่น หน่อขาวพี่น้อง โอ้ย เสียวแท้เด้ เสียวสิสับถืก <laughs> อุ้ย พี่น้องเอ้ย เลิกแฮง หน่อมันขาวเนาะจ้ะเนาะ ก็คือหน่อนางดินบ้านเฮาล่ะพี่น้อง โอ้โหย ยังสิลงไปเลิกอีกอยู่ ขุดปานขุดจิหล่อล่ะเด้อ <laughs> แนมทางนำเด้อเฒ่าเด้อ เขาสิมาเด้ มันกำลังเข้ามานี่ โอ้โหย เลิกลงไปอีกอยู่พู้น มึงแน่ฮะ ให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งนำแน่ ละหน่อไม้อเมริกาจ้ะนี่ อันมีพี่น้องถามมาอยู่ว่าอยู่รัฐใด เอื้อยเจ้าอยู่รัฐใดนะ เอื้อยอยู่รัฐนอร์ทแคโรไลนา อเมริกาเด้อจ้ะเด้อ ฝั่งตะวันออกของอเมริกา เอาล่ะ สับละเด้อ หนึ่ง สอง สาม โอ้โห
One, two, three.
One, two, three หนึ่ง สอง สาม เลยว่าผัวข่อยบ่ฮู้ภาษาไทย ฮู้อยู่เด้อ โอ้โห พี่น้อง ป๊าดติโถ โผล่ขึ้นมาซ้ำเนี่ย ยังอยู่ได้นี่นะ โอ้ย ถมเด้อจ้ะ มีเพิ่นบอกให้ถมนำ <laughs> สิพยายามถมเด้อพี่น้อง คันข่อยบ่ลืม ใส่ละ โอ้ย นี่อันหนึ่งบาดนี้ ฮะ หน่อน้อย บ่น้อยดอกหว่า โอ้ย กะย่าเฒ่าๆ ผัวข่อยแอ่โลด นี่หน่อหนึ่ง เข้าไปทางใดล่ะ มาทางพี้ ทางพี้ โอ้ย ขาวเด้นี่นะ หน่อขาวอีกแล้วครับ หม่องนี่โลมพี่น้อง ถืกฝรั่งซ้ำ โอ้ย โทษหลายๆ จ้ะ ซอรี่ ถืกแขนดังปอกโลด ใส่ละ ยังลงไปอีกอยู่ เอ้า ขุดว่าแม่นขุดลัดหนูบ่ะนี่ เอาละเด้อ หนึ่ง สอง สาม เด้อ หนึ่ง สอง สาม
One, two, three.
อ่าฮะ โอ้โหย งามคือเก่าจ้า ไปหาต่อพี่น้อง <laughs> พ้ออีกแล้วพี่น้อง ใกล้ๆ กันนี่แหละ มันใส่ฮอดถุงมือ เล็กไม่เท่า เด้อ สับหำจ้ะเด้อ เคลียร์สถานที่ โอ้ย เนาะ <laughs> งัดเอาเลยเด้นี่ งัดทะงัดเด้นี่
Knock to knock.
อ่าฮะ งัดทะงัด เอา งัดพี่น้อง งัด งัดซอยข่อยแหน่ หลีกเด้อเฒ่า หัวเจ้า โอ้โหย สวยงามอลังการพี่น้อง ปาดติโท เหยียบพร้อมถมดีแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> หาต่อ หาต่อ พี่น้อง มีแต่หน่อขาวๆ เขาบ่ทันมา อุ้ย ดินโลมแฮง ก่อนที่พม่าสิมาตีทับหลังเฮา เฮาต้องตีเขาก่อน ให้ฐานทัพแตกเนาะพี่น้อง เอาละเด้อ งัดทะงัด
Knock to knock.
เสียงหยัง เสียงปิดประตูรถบ่ อย่าเด้ ข่อยกำลังมา
Bamboo falling.
ก็ยังสวยยังงามคือเก่า มา come here. พ้ออีกแล้วจ้า หน่อขาวๆเลยพี่น้อง มาเบิ่งหยังนี่ โพว่าแม่นเห็ดปวก มีคนถามว่า มีน้องคนหนึ่งอยู่อเมริกาจ้ะ เพิ่นถามว่าเสียมสั่งมาแต่แอปใด What app you order เสียมหั่นนี่
SD.
SD.
SD. ESTY.
อ่าฮะ เอาละจ้ะ ที่ตามแฟนบอกกันละ เข้าไปเบิ่งเลยจ้ะ
No, it's ETSY.
ETSY บ่
Etsy.
เอาละจ้ะ ไปสั่งเอาโลด 3 มื้อก็ถึงบ้าน ส่งหน้าบ้านโลด <laughs> มีฮอดบักจก มีฮอดเสียม มีของไทยทุกอย่างล่ะจ้ะในแอปนี่ ไปสั่งเอาเด้อน้องหลาเด้อ แล้วมาขุดนำเอื้อย
That's a good one.
Yes. But too deep.
Yeah,
<laughs> สิตัดกำลังข่อยก่อนนี่นะ
So that's a deep one, but a good one.
Yeah.
พุ่นนะ อุ้ยเอาเลยเนาะแถวหนึ่งสองสามเนาะ หนึ่งสองสาม
One, two, three.
หนึ่งสองสาม
One, two, three.
หนึ่งสองสาม
One, two, three.
งัดอีหลี โอ้ย
Ooh.
nice one ตัดออกก่อนจักหน่อย หมานหมานคือเก่าพี่น้อง แม่งกินตัวนั้น พี่น้อง ไปอีกแล้ว หน่อไม้ห่างกอพี่น้อง ถ้าสิว่าหน่อไม้ไร้กอมันก็มีกออยู่แต่ว่ามันออกห่างห่างห่างเด้อพี่น้องเด้อ ห่างแบบว่า ตะลึงเลยมันคือออก หน่อขาวแห้งหน่อนี่ นี่เป็นหน่อขาวๆเหมือนนี่นะ พอจังสี่นี่แม่ หนึ่งสองสาม
One, two, three.
หนึ่งสองสาม
One, two, three.
หนึ่งสองสามโอ้ย โอ้โหย
Ooh.
พุ่นน่ะ เหลือมองมอง ไป ขึ้นเลิกเด้อ อย่าขึ้นเลิก หมานแห้งเหมือนอ้าวนี่เด้
Oh, yes.
โอ้ยหน่อหน่อยแต่ small อันนี้
Too small?
Yeah, just leave there. One, two, three หนึ่งสองสาม ไป มามาพี่น้อง หน่อขาวขาว ปลายสีชมพูอองต้อง หน่อไม้ชนิดนี้นี่แซ่บเด้อพี่น้องบ่คือหน่อไม้ชนิดอันน้อยๆก้อนๆที่ข่อยไปหาน่ะ
Whoop.
ตื่นเบิด นั่งไม้ไผ่ไม้ไผ่หัก โอ้ย เนาะ งัดเลยเด้นี่ Too hard เอ้ย งัดของแท้ หวานแห่งได้สนิทนี่พี่น้อง ว้าว ผัวข่อยหิวข้าวท้องฮ้องอยู่ เข้าไปในกล่องแท้ๆ พี่บ้าเอ้ย Nice one.
ไปไปพี่น้อง หาต่อหาต่อ เอาละจ้ะพี่น้อง คลิปนี้เฮาก็สิจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Mon Channel เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดติดตามด้วยเด้อจ้ะเด้อ เฮาก็จะไปดำก่อนเนาะพี่น้องเนาะ มันเต็มคุแล้วค่อยหนัก เอาละจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้ะเด้อ Mon Channel สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า บาย ห่อหมกฮวกเอาไปฝากป้าป้า